สวัสดีค่ะ Welcome to Thailand ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สนามฟุตซอลนะคะ <laughs> กับเอเชียนเกม อันนี้เรา
ซีเกม
ซีเกมเหรอซีเกมก็ซีเกมเขาเริ่มกันยังอ่ะมึงกูยังไม่รู้เลยเนี่ย ไปค่ะ วันนี้มาแต่งหน้านะคะ คุณแม่คะ งานเย็นเริ่มกี่โมงคะ
5 โมงเย็นค่ะ
5 โมงเย็นนัดบ่าย 2แต่งตัวรอแล้วค่ะ
<laughs>
รู้ทันนะคะว่า MadamPam จะมาสาย แต่บังเอิญว่าวันนี้ยังไม่ได้นอนค่ะ ก็เลยมาเร็ว ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณแม่เกสรนะคะ
สอน
แต่งชุดรอแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าคุณแม่ให้สวยฉ่ำเราจะไม่ยอมให้ชุดสวยกว่าหน้าแน่นอน เราต้องมาทาเซรั่มให้คุณแม่ผิวจะได้สว่างกระจ่างใสเป๊ะปังหน้าไม่ยับหน้าไม่ย่นระหว่างวันนะคะอ่ะเริ่มค่ะ แต้มไปเลยค่ะ เรากลัวลูกค้าไม่คุ้มนะคะ เราเลยแต้มเยอะ คุณแม่เป็นสาวเรียบร้อยนะคะ สาวหวาน แต่รอบนี้เนี่ยต้องใช้บริการ MadamPam แล้ว คุณแม่เนี่ยน่ารักมากกาย ยีต้องให้แน่นกว่าผม MadamPam แม่เป็นคนเหงื่อออกเยอะต้องให้แน่น หน้าเราก็ต้องเป๊ะค่ะ แม่บอกคอหน่อยไม่ได้ค่ะหนูกลัวแม่ไม่คุ้ม คุณแม่ตัดสินใจยังไงคะถึงเลือก MadamPam ให้มาแต่งหน้าให้วันนี้
อยากสวยค่ะ
อยากสวยนะคะ ใครที่ถามว่า MadamPam เนี่ยแต่งหน้าไม่สวยคิดด้วย เพราะเขาจ้างกูค่ะ ไม่ได้จ้างคุณค่ะ คุณแม่บอกอ่อนๆนะคะ MadamPam เครียดมากเลย ไม่รู้จะเอาขนตาแบบไหนติดให้คุณแม่ดีเพราะอ่อนๆ คุณแม่อยากสวยหรืออยากจะให้อ่อนคะ
อยากสวย
อยากสวยนะคะ ยังคงคำเดิมว่าอยากสวย ดังนั้นอย่าทักว่าอ่อนๆค่ะ อ่อนๆเท่ากับแม่คนที่แล้วเท่ากับสีอะไรคะ
แดง
แดงค่ะเท่ากับอ่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยดิฉันไม่ได้โฟกัสที่หน้าคุณแม่เลยค่ะ
โฟกัสที่อะไรจ๊ะ
ไข่คุณวิชชี้หน้าแพมซิปไม่ได้รูดด้วยค่ะ <laughs> คุณแม่ขาพร้อมที่จะดูกระจกหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ กระจกจะเล็กกว่าหน้าแม่ แม่จะได้ดูแล้ว happy นะคะ คุณแม่ถือค่ะ แล้วก็ดูเองเลยค่ะ สวย ชอบไหมคะ
ทำไมเมื่อกี้แม่ทำหน้าเหมือนตกใจละจ๊ะมันสะดุ้ง
ไม่ใช่กูค่ะ แม่บอกไม่ใช่กูค่ะ ในการทำผมนะคะ นอกจากอีกายจะทำผมแล้ว เราก็มีของแถมให้เสมอนะคะ นั่นก็คือ นี่ค่ะ เครื่องประดับค่ะ ไม่ต้องถามนะคะว่าจะเอาคืนที่ไหน เพราะเราจะไม่ให้ที่อยู่ใครสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะเดี๋ยวโดนทวงหนี้ <laughs>
โอ้แม่สวยมาก
เอาละค่ะ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเคสคุณแม่เกสรแม่เกสรบอกว่าไม่ค่อยมั่นใจเรื่องริมฝีปากนิดนึงทุกคนคะ ถ้าใครคิดว่าสวยเม้นมาเยอะๆหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่สวยเดี๋ยว MadamPam ตามไปถึงบ้านเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณคุณแม่นะคะสวัสดีค่ะ เราจะไม่ถามนะคะว่าชอบไม่ชอบนะคะ เผื่อเขาบอกว่าไม่ชอบแล้วเดี๋ยวจบเลยค่ะ
<laughs>